สุขทุกข์ สุขทุกข์เนี่ยเป็นของ คู่กัน สุขก็คู่กับทุกข์ ร้อนก็คู่กับหนาว รักก็คู่กับเกลียด ทุกอย่างก็จะเป็นคู่เป็นศัตรูกัน แต่ทุกอย่างถ้าเข้าใจกัน ก็มีความสุข อย่างคนก็มีคู่ มีคู่ แต่ไม่เข้าใจกันก็ ไม่มีสุข แต่ถ้าเข้าใจกันก็มี สุข ถ้าไม่เข้าใจกันก็มีทุกข์ แต่ชีวิตมนุษย์เราต้องเรียนรู้เนาะ ต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ เราจะหาความสุขไม่เจอ ต้องศึกษาเรียนรู้นะ สิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ตัว ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี เราต้องศึกษาเรียนรู้ อย่างคบคนก็ต้องเรียนรู้ใจกัน รู้นิสัยกัน แล้วก็เรียนรู้เจตนาของกันและกัน ก็บางคนก็พูดไม่เพราะ แต่มีเจตนาดี บางคนพูดเพราะแต่เจตนาไม่ดีก็มี เขาว่า ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ดูคนจริงคนแท้ต้องใช้เวลา คนเราจะอยู่ร่วมกัน ใช้เวลานานๆ ก็จะเริ่มรู้ใจกัน คนคนนั้นเขามีความจริงจังจริงใจกับเราแค่ไหน เรามีความจริงจังจริงใจกับเขาแค่ไหน เขาก็จะรู้ดูใจเรา พอเราคบกันมานานๆก็เริ่มรู้ใจกันแล้วก็ ทำงานทำการทำธุรกิจร่วมกันก็ไว้ใจกัน ไว้ใจกันสุขทุกข์ช่วยเหลือกันได้ อันนี้เราว่าคบคนต้องใช้เวลา ศึกษาเรียนรู้เนาะ คนเราถ้าเราอยู่ร่วมกันเรียนรู้กัน โกรธกันแล้วเกลียดกันแล้วอภัยให้กันได้อันนั้นคนนั้นเราคบได้ เพราะว่าปกติคนเราก็จะมีโกรธมีเกลียด ถ้ามีแล้ว เขาไม่ยอมอภัยให้เรา อันนั้นเราก็จะไปร่วมการร่วมงานไม่ได้ เราเหมือนกันเหมือนกันเราไปเกลียดเขาโกรธเขาถ้าเราไม่อภัยให้เขาได้ เขาก็ร่วมงานเราไม่ได้ ถ้าเราเอาเปรียบเขา เขาก็ไม่อยากร่วมงานเรา ถ้าเราเอาเปรียบเขาเขาก็ไม่ชอบ <laughs> อันนี้คือชีวิตมนุษย์เรา ต้องช่วยเหลือเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะ จะร่วมกัน สามีภรรยา มิตรสหายก็ดี เรียนรู้ เพราะว่าก็คนเราก็จะอยู่คนเดียวไม่ได้ อยู่ไม่ได้ เพราะว่าคนเราก็ต้องมีเพื่อนมีหมู่มีเพื่อนมีพวก ทำการทำงานต่างๆทำธุรกิจต่างๆก็ดี อย่างเรานักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายนะก็อยู่คนเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีลูกค้า ลูกค้าก็ต้องดูใจ พ่อค้า พ่อค้า ไม่ค่อยมีน้ำใจ เรามีสิ่งของเราก็ไปไปขายให้ <laughs> ก็ต้องมีน้ำใจเพราะว่าปกติมนุษย์เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ มันต้องพึ่งพาอาศัยอยู่กันตลอด อย่างทางธรรมกับทางโลก ก็ขาดกันไม่ได้ ต้องอยู่คู่กัน คำว่าทางโลกกับมันปัจจุบันที่เรามานี่แหละพัฒนาบ้านเมืองอยู่ในสังคมแบบไหน เรียกว่าทางโลก การเป็นอยู่เป็นยังไง การอาชีพการงานเป็นไงนี่ก็เรียกว่าทางโลก ทางธรรมนะ ทางธรรมมันเป็นเรื่องของน้ำใจ เนี่ยเรื่องน้ำใจ ถ้าเรามีทางธรรมกฎหมายก็ไม่จำเป็น ถ้าเรามีธรรมธรรมะในใจนะ อย่างเราอาจจะทะเลาะกันว่ากันบ้างอะไรกันบ้างแต่เราก็อภัยให้กันได้ในทางธรรม เราก็ไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาล แต่เราก็อภัยให้กันคนนี้อาจจะประมาท เผลอสติไป ด่าเราบ้างทะเลาะเราบ้าง ไม่ร้ายแรงก็อภัยให้กัน อันนี้ก็ทางธรรม รู้จักอภัยรู้จักการช่วยเหลือกัน อันนี้คือทางธรรมะ ทางธรรม มีน้ำใจนี่แหละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตากรุณา มีศีลมีทานมีภาวนา แต่ทางโลกและทางธรรมเนี่ยมันหนีกันไม่ได้ ถ้าทางโลกขาดธรรม ทางโลกก็จะวุ่นวาย เพราะว่าคำว่าทางโลกก็คือ ไม่มีน้ำใจนั่นแหละ เอาเปรียบกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง รังแกกันบ้าง แต่ถ้าเรามีทางธรรมด้วยก็คือมีน้ำใจเนี่ยมีเมตตากรุณามีศีลมีทานเข้าไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ความร่มเย็น ในสังคมก็จะเกิดขึ้น ความร่มเย็นในจิตใจก็เกิดขึ้น แต่มันก็อยู่ร่วมกันหลายๆคน ก็ต้อง รู้ใจกันนั่นแหละ เพราะว่าบางคนเอาในเวลานี้อารมณ์ไม่ดี พอเรามีสติรู้ก็เออไอคนนี้อารมณ์ไม่ดี เราก็หา คำพูดมาพูดให้เขาให้หัวเราะให้ได้ แล้วก็ช่วยกัน คนนี้มันอารมณ์ดีอยู่ แล้วก็พูดคุยอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้พูดค่อยพูดแรงก็ได้ถ้าเขาอารมณ์ดีนะ นี่แหละ คนเราอยู่ร่วมกันก็ต้องศึกษาใจกัน ยิ่งสามีภรรยาเหมือนกัน ถ้าเราเคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ดูถูกดูหมิ่นกันก็อยู่กันได้ ชีวิตมนุษย์เราถ้าเราเข้าใจใน ทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี ความเจริญในวัตถุภายนอกก็ดีก็เจริญ ความเจริญในจิตใจเราก็ดี มันก็เกิดขึ้นในจิตใจเรา เพราะฉะนั้นสองอย่างเราควบคู่กันไปนะ ทางโลกทางธรรมเนี่ยต้องควบคู่กันไป ถ้าเรามีแต่ทางธรรม มันก็ดีถ้ามีแต่ทางธรรม แต่ก็ คนมีธรรมะนะ แต่คนเขา มองเขาก็ว่ามันคนโง่ คนมีธรรมะนะ คือเขาว่าเขาด่ากันเฉยๆ เขาอะไรก็ อภัยให้เขาได้หมดนะ ทางโลกเขาก็จะมองคนนั้นว่าโง่ว่ากัน <laughs> แต่เขาไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเขามีธรรมะ เขารู้จักอภัย บางทีเขาว่าเราด่าเราว่าเราด่าเขาบ้างอะไรเขาบ้างเขาก็เฉยๆในใจเขาอภัย คนทุกวันนี้ก็เลยว่าคนนั้น ว่าอะไรมันก็ได้มันโง่ว่ากัน <laughs> แต่เขาไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเขามีทางธรรมคือมีน้ำใจ รู้จักอภัย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรา ถ้ามีแต่ทางโลกมันก็จะเอาเปรียบเขา <laughs> แต่ก็ขาดกันไม่ได้ทางโลกธรรมธรรมก็อยู่คู่กันนั่นแหละ ทางโลกก็เจริญพัฒนาบ้านเมืองไปให้เจริญวัตถุถาวร ทางธรรมแล้วก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อยู่ในใจเรา ความร่มเย็นในสังคมก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้กันพอเรียนรู้แล้วเราก็ เข้าใจแล้วเราก็จะอยู่อย่างมีความสุขกันนะ อยู่ความมีความสุขทุกคนที่อยู่ร่วมกันเป็นมนุษย์จะเป็นเชื้อชาติศาสนาใด ผิวพรรณยังไงถ้าเราเข้าใจกันแล้วก็ มีน้ำใจต่อกันได้ ไว้ใจกันได้ทุกคนนั่นแหละ ถ้าเรามีธรรมะมีน้ำใจ ช่วยเหลือกันทั้ง ด้านวัตถุ ไม่มีวัตถุให้กันก็ น้ำใจนั่นแหละพูดคุยกัน ปรึกษาหารือให้ความคิดความอ่านกัน การช่วยเหลือคนก็มีหลายอย่างนี่ เรามีเงิน มีสิ่งของเราช่วยได้แล้วก็ให้เราไม่มีแล้วก็ให้ความคิด ให้ความคิด ปรึกษาหารือช่วยแก้ปัญหาให้ นั่นแหละชีวิตเราถ้าเราเรียนรู้นะ ความสุขมันก็จะเกิดขึ้นทั้งสองอย่างทั้งทางโลกทางธรรม ทางวัตถุภายนอกและจิตใจ แล้วก็ขอความสุขความเจริญเนาะจงบังเกิดมีกับทุกท่านนะ มันมีแต่ความเจริญ เจริญในด้านวัตถุเจริญในจิตใจทุกคนทุกท่านเจริญพร